ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อำภาพรรณไม้นะคะ ก็จะพามาชมต้นไม้สวยๆนะคะ วันนี้ราคาไม่แพงนะคะ ราคาหลักสิบหลักร้อยกับพ่อค้าสุดหล่อนะคะอ่าวันนี้มีอะไรขายบ้างคะพ่อค้า
อันนี้ออมชมพูครับ
อ่าออมชมพูสวยมากเลย อันนี้กี่บาทคะ
อันนี้กระถางละห้าสิบบาท
อืมห้าสิบบาทสวยมากค่ะ มีกี่กระถางคะเนี่ย
อันนี้มีอยู่สี่กระถางนะครับ
อ๋อฟอร์มเล็กฟอร์มใหญ่เนาะอ่าเดี๋ยวนำเสนอก่อน อันนี้ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้กระถางที่หนึ่งไหนมีสีกระถางไหม
กระถางที่หนึ่ง
อันนี้สวยมากเลย อ่าหมุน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 อ่าห้าสิบบาทนะคะ ใครอยากได้ก็อ่าค่อยทักแชทมานะคะ
อันนี้
หรือว่าโทรมาก็ได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไปให้นะคะ
กระถางที่สองนะครับ
อ่ากระถางที่สองเล็กกว่านิดนึงเนาะ ถ้าใครถ้าใครมาก่อนก็ได้อันใหญ่ไปนะ อ่ากระถางที่สองค่ะ ให้แคปรูปมาเลยก็ได้ค่ะ
อันนี้กระถางที่สามนะ
อันนี้กระถางที่สามเนาะห้าสิบบาทนะคะอืมอันนี้จะได้สองต้นใช่ไหมคะพ่อค้า
อันนี้สองต้นครับ
จะได้สองต้น โอเค
อันนี้กระถางที่สี่นะครับ
สี่อันนี้จะเล็กนิดนึงนะคะห้าสิบบาท นี่ค่ะ โอเค มีสี่ต้นนะคะ
แล้วก็
ใครสนใจ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ อ่ะ present ต้นต่อไปเลยค่ะ
อันนี้ก็ออดิบด่าง
โอดิบด่างนะคะ อันนี้ด่างขาวหรือด่างเหลืองคะ
ด่างขาวนะครับ ด่างขาวนะครับ
ด่างขาวนะคะ อันนี้มีสามใบแล้วเดี๋ยวดูความด่างก่อนเนาะ โอ้สวยมากค่ะ อันนี้นะคะ ด่างขาวนะคะ ต้นหน้าใหญ่อ๋อ โอเคนะคะ อันนี้เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเนาะโอเค
อันนี้หนึ่งร้อยบาท
อ่า เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะพ่อค้าไหนถือชัดๆเออ โอเค อันนี้หนึ่งร้อยบาทอันนี้
แล้วก็พลูลงยานะครับ
ครูลงยา <laughs> คุณยายมาให้กำลังใจนะคะ
มีสองต้น
พลูลงยา อ๋อ อันนี้ใบจะเป็นสีชมพู นี่นะคะ พลูลงยา อันนี้สีชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้ อันนี้ชัดมากค่ะ
อันนี้จะมีอยู่สองต้น
สองกระถาง อันนี้กระถางละหนึ่งต้น อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ พลูลงยาค่ะ ใครสนใจทักมาได้ค่ะ อันนี้ อันนี้ขอดูอีกหนึ่งกระถาง
อันนี้ กระถางที่สอง
กระถางที่สองนะคะ อันนี้กระถางที่สองนะคะ โอเค อ่า โอเค สวยมากค่ะ อุ้ยดูรากก่อนค่ะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ รากอลังมากค่ะ นี่ร้อยเดียวเองค่ะ ถูกมากๆเลยค่ะ มี มีสองกระถางนะคะ
แล้วก็ ต่อไปก็อะไรนะ
อันนี้คือ มิลคอนเฟตตินะคะ สวยมากค่ะโหทรงสวยมากก็ต้นใหญ่มากแข็งแรง
มีอยู่ สี่กระถางนะครับ
มีสี่กระถางกระถางละหนึ่งร้อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกระถางที่หนึ่งกันอ่ะ present ก่อนนะคะกระถางที่หนึ่งนี่ลายจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบลายกระจายด่างเต็มใบนะคะ มิวนี่จะมีความพิเศษก็คือเอ่อสีชมพูจะเป็นจุดๆๆสีชมพูแบบนี้ค่ะ แล้วพื้นน่าจะเป็นสีเหมือนนมอะค่ะเนาะสวยค่ะ อันนี้สีแบบ เขียวๆนิดนึง อันนี้กระถางที่หนึ่งอ่ะพ่อค้าไหนหมุนให้ดูหน่อยถางที่หนึ่ง สวยงามค่ะ อ่าโอเค อ่าดูกระถางที่สอง
แล้วก็ ที่สองอืม
อ่ากระถางที่สองนะคะ จะมีเนี่ยค่ะ สีชมพู อันนี้ตำหนินิดหนึ่งนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนี่ อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ อืมโอเค สวยงาม ดูรากก่อนดูรากดูราก นี่รากทะลุกระถางสวยมากค่ะ แข็งแรง อ่าโอเค
อ่ากระถางที่สาม
ที่สามอันนี้ โอเค กระถางที่สามไหนโชว์โชว์อ่าโอเค ที่สามอันนี้รากก็ทะลุแล้วค่ะ ก็คือแข็งแรงนะคะ ใครอยากเอาเป็นกระถางเป็นกระถางสีขาวอะไรอย่างงี้ก็สวยดีนะคะ เก๋ดี กระถางที่สาม
กระถางที่สี่
กระถางที่สี่นะคะ อันนี้ก็พุ่มทรงสวยนะคะ นี้ใหญ่มากเลย นี่ค่ะ กระถางที่สี่ นี่ลายลายสวยมากค่ะ โอเค มีสีกระถางเนาะ โอเค ใครชอบต้นไหนก็แคปรูปมาได้นะคะ สีกระถางวางไว้ตรงนี้ อ่ะ ให้ดูรวมๆกัน กระถางละหนึ่งร้อยบาทเองค่ะ ถูกมากๆเลย
อันนี้ก็
อันนี้เป็น กอริออซัมนะคะ กอริออซัมก้านกลมเนาะ ก้านกลมนะคะ อันนี้จะเป็นกระถางใสรากเดินดีแล้ว ไหนดูซิมีกี่ใบ
มีสี่ใบ
มีสี่ใบนะคะ ไหนไหนโชว์หน่อยหมุนโชว์หน่อยสิคะ โอเค มีสี่ใบนะคะ ราคาเท่าไหร่คะพ่อค้า
อันนี้กระถางละสามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท
อ่าอันนี้
โอ้ อันนี้ก็กระถางใหญ่ อันนี้มีสองใบ
สองใบ
สองใบแต่รากเดินดีแล้วนะคะ อันนี้กี่บาทคะ
อันนี้ก็สามร้อยครับ
สามร้อยเหมือนกัน นี่สวยมากค่ะ <laughs> ขายของก่อน
อ่าอันนี้กระถางที่
สามนะคะ
สาม
อันนี้จะกระถางใหญ่สุดเนาะ อันนี้มีสองใบ อันนี้จะราคาเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทเป็นสามร้อยห้าสิบ
อ่า อ๋อ เป็นสามร้อยห้าสิบนะคะ สวยมากเลย นี่ค่ะ เอาไปให้มันฟอร์ม ฟอร์มใหญ่ต้องเอาไปลงดินจะได้ฟอร์มใหญ่ๆค่ะ หรือเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางใหญ่ๆ จะโตขึ้นแบบสวยงาม อ่า กระถางที่สามแล้ว สวยมากค่ะ นี่วางรวมๆกัน อืม
อันนี้ก็
อันนี้จะเป็นกระถางใหญ่สุดนะคะแต่เป็นกอริออซัมเหมือนกันค่ะ
ถังใหญ่
แต่ว่าเป็นก้านแบน
อันนี้
นี่ค่ะ ก้านแบน จะมีตำหนินิดนึงนะคะ ตรงนี้ใบจะขาดเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ดูใบใหม่นี่ค่ะ นี่ใบใหม่มาแล้วนะคะ อันนี้เท่าไหร่คะพ่อค้า
อันนี้สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็คือใหญ่ ใหญ่มากค่ะ นี่ ตำหนินิดนึง แต่ว่าแข็งแรงค่ะ โอเค
โอเค หมดแล้วครับ
หมดแล้ว วันนี้ก็ อ่า ค่าส่งเท่าไหร่คะพ่อค้า
ค่าส่งแปดสิบบาท
ค่าส่งแปดสิบบาทนะคะ หรือถ้า เอ่อ ใครจะเอฟหลายต้นนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องค่าส่งกันอีกทีนะคะ เพราะว่าแบบหนึ่ง หนึ่งตะกร้าเราอาจจะใส่ได้หลายกระถางอะค่ะ อืม เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกการอุดหนุนนะคะ อ่า บ๊ายบายก่อนค่ะ สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ